สิบ อันดับนักเตะที่ทำแอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด Ep สอง อันดับที่ ห้า แฟรงค์แลมพาร์ด แลมพาร์ดถือเป็นจอมทัพระดับตำนานของเชลซี และทีมชาติอังกฤษ เขาคือผู้นำและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับน้องๆในทีม และเขาก็เป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสรเชลซีอีกด้วย ซึ่งแอสซิสต์ที่เขาทำได้ก็ทำไว้สูงถึง หนึ่งร้อยสอง แอสซิสต์และคงเป็นไปได้ยากหากจะมีใครสักคนที่จะมาทำลายสถิตินี้ อันดับที่ สี่ เควิน เดอบรอยน์ต้องยอมรับว่าเควิน เดอบรอยน์ถือเป็นนักเตะกองกลางที่ดีที่สุดในโลกณเวลานี้ เขามีความครบเครื่องทั้งเปิดบอลแม่น ยิงบอลดี แถมยังเล่นได้ทั้งสองเท้าอีกต่างหาก และเขาก็มี vision ในการเล่นที่เหนือชั้นสุดๆราวกับมีตาหลัง ด้วยความสามารถที่หลากหลายและครบเครื่องขนาดนี้ทำให้ในที่สุดเดอบรอยน์ก็พาแมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จ และเขาก็ทำไปทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีก อันดับที่ สาม เวย์น รูนี่สำหรับศูนย์หน้าสุกรโลกันผู้นี้ คงไม่ต้องถามถึงเรื่องความทุ่มเท เพราะลูนี่เป็นกองหน้าที่ใส่สุดจนหยดสุดท้ายจริงๆ และเขาก็เป็นเจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกด้วย ซึ่งเขาไม่ได้มีดีแค่เรื่องความทุ่มเทและการยิงประตู แต่เรื่องการแอสซิสต์เขาก็ไม่น้อยหน้า และเขาก็ทำแอสซิสต์ไว้สูงถึง หนึ่งร้อยสาม แอสซิสต์อันดับที่ สอง เชสฟาเบกาส ฟาเบกาสเริ่มโลดแล่นในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่อายุเพียง สิบเจ็ด ปีเท่านั้นกับอาร์เซนอล และเขาก็ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันของทัพปืนใหญ่ด้วยวัยเพียง ยี่สิบสาม ปีเท่านั้น เขาเป็นนักเตะที่มีเซนส์ในการจ่ายบอลสูง ไม่ว่าจะลูกเลียดหรือลูกเปิดก็ทำได้ดีไปหมด อันดับที่ หนึ่ง ไลอันกิก ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ฤดูกาลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กิกได้รับการบันทึกสถิติว่าเป็นผู้เล่นที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดตลอดกาลของลีกสูงสุดเมืองผู้ดี เขาประสบความสำเร็จอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ถึง สิบสาม สมัย เอฟ เอ คัพอีก สี่ สมัย ลีกคัพ สาม สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก สอง สมัย โดยจำนวนแอสซิสต์ที่เขาทำไว้ในพรีเมียร์ลีกนั้นสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง แอสซิสต์คว้าอันดับหนึ่งนักเตะที่ทำแอสซิสต์ได้มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกไปครอง